คะบ่ายๆแบบนี้มาเสิร์ฟความฮาให้คุณผู้ชมกันหน่อยกับครอบครัวของคุณกายแล้วก็คุณฮารุกับสามยอดกุมารคุณผู้ชมค่ะนี่เขาแท็กทีมกับเด็กๆนะคราวนี้เนี่ยพาไปลุยน้ำซิ่งเรือคลายร้อนกันแบบฉ่ำๆเลยล่ะค่ะ
อืม
คือเป็นบ้านที่ชอบเล่นกีฬา extreme กันมากๆนะสำหรับบ้านนี้นะคราวนี้เนี่ยน้องๆทั้งสามคนคิรินไนร่าแล้วก็เอเดนหรือที่เราเรียกกันว่าสามยอดกุมาร
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาไปออกทริปเปิดประสบการณ์ใหม่คือถ้าใครได้ติดตาม ไอ จี ของกายฮารุเนี่ยจะเห็นว่ามีโมเมนต์สุดปังเยอะมาก
ค่ะ
ทั้งบุกป่าลุยโคลนลุยฝนโอ้โหเยอะอะ
โอ้โฮ คือน้องไม่กลัวอะไรเลยอะเออ
จริงคือเน้นสุดไม่เน้นทรงอะคุณผู้ชม
จริง ค่ะ
และล่าสุดค่ะเราได้เห็นคอนเทนต์ที่แม่ฮารุโพสต์ลงใน Instagram ส่วนตัว
อืม
คือเป็นคลิปที่มีหลายคลิปมากนะเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าเอาไปเลยสิบคลิปสนุกจะเลือกไม่ถูกว่าจะลงอันไหนรัก
นี่
โอ้โฮ
มากวัยรุ่นบ้านแพ้ววัยรุ่นเรือซิ่งแพซิ่งเขาว่าแบบนี้
พาซิ่ง
เออ
พอเราเลื่อนดูแล้วก็ต้องเอามาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยแหละค่ะตอนอยู่บนเรือแต่ละคนบอกเลยว่าโอ้โหหน้าตาตื่นมากหัวเราะกรี๊ดกราดรับแดดรับลมสู้น้ำกันแบบสุดพลังไม่ว่าเรือจะซิ่งขนาดไหนสามยอดกุมารก็บ่หวั่นนะคะและไม่เพียงแค่เรือหางยาวเท่านั้นนะคุณทั้งหมดยังไปลงแพซิ่งอีกด้วย
อืม
ตัวเล็กตัวน้อยนี่คือไม่กลัวอะไรเลยเฟี้ยวๆสุดๆนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
จริง
โอ้โฮสุดยอด
ค่ะ โอ
ถ้าเป็นคุณคุณเป็นไรไหมนะเป็น
๊ย
ดิฉันเป็นลมแล้วแน่นอนดิฉัน
ลมไปแล้วนะ นะ
ค่ะ
กลัวมาก
บอกแล้วว่าบ้านนี้เน้นสุดไม่เน้นทรงนะคุณผู้ชมแต่ว่าพอเล่นแบบนี้มันก็ต้องมีช็อตที่เหนื่อยกันบ้างแหละเราหันไปเจอน้องคิรินพักสายตาแป๊บหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมดู
เออ
หลับเหรอ?
ขึ้นบกขึ้นบกนะแรงยังไม่หมดนะคะ
เอ็นดู แดดแดดร้อนไง
ใช่อันนี้ก็พักสายตานิดหน่อยแต่ว่าขึ้นบกมาแล้วลากมะพร้าวเครือโตๆกันต่อเลยค่ะนี่ต้องบอกว่า
โอ๊ยเอ็นดูลูกเออ
energy เหลือๆนะจ๊ะสำหรับเด็กๆนะ
อืม ก็สนุกกันมากเลยเนาะ
ค่ะ
เขาไปเอาแมลง
มาดู
เออ
มาจากไหนเขากินอะไรเป็นอาหารนะคุณผู้ชม
จริงนะคะก็บ้านนี้เขาเรียกสมบุกสมบัติเหมือนกันเนาะ
เออ
ใช่ค่ะเออ
อืมค่ะ
สุดยอดเลยนะคุณผู้ชมนะ